น้ำจัดเป็นทรัพยากรสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ จนมีคำกล่าวที่ว่าน้ำคือชีวิต แต่มันก็ไม่ผิดไปจากคำกล่าวนั้นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะโลกใบนี้มีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง สามในสี่ส่วน คือน้ำสามส่วน และพื้นดินอีกหนึ่งส่วน แต่น้ำสามส่วนนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำทั้งโลกคือน้ำเค็มครับ สองเปอร์เซ็นต์ คือก้อนน้ำแข็ง และอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือน้ำจืดครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำบนโลกใบนี้เป็นน้ำเค็มซะส่วนใหญ่เลยนะครับ เราเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมน้ำทะเลและมหาสมุทรเนี่ยถึงมีรสเค็ม วันนี้เรามาไขข้อสงสัยไปพร้อมๆกันนะครับ น้ำทะเลมีรสเค็ม เพราะมีเกลือและแร่ธาตุหลายชนิดละลายปนอยู่ เกลือที่มีมากที่สุดคือเกลือแกง หรือโซเดียมคลอไรด์ ซึ่งมีรสเค็ม แล้วเกลือที่ละลายอยู่ในทะเลและมหาสมุทรมาจากไหนครับ ในตอนเริ่มแรกเชื่อว่าเกลือที่ละลายอยู่ในทะเลและมหาสมุทรมาพร้อมกับน้ำที่ไหลลงมาจากทวีป นั่นก็คือน้ำฝนจะชะล้างเกลือที่มีอยู่บนหน้าดินและก้อนหินต่างๆเนี่ยก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลและมหาสมุทรครับ การยืนยันแนวความคิดนี้ทำโดยการวัดปริมาณเกลือที่แม่น้ำและลำธารก่อนไหลลงสู่ทะเล หรือดูจากการวัดปริมาณเกลือที่หายไปจากบนพื้นผิวโลก ผลปรากฏพบว่าเกลือหลายชนิดมีปริมาณสอดคล้องกับเกลือที่หายไปบนพื้นผิวโลกนั่นเองครับ เช่น เกลือโซเดียม แคลเซียม แมกนีเซียม และเกลือโพแทสเซียมครับ นี่จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้น้ำทะเลของเรามีรสเค็มครับ เพราะทะเลและมหาสมุทรเป็นแหล่งเก็บสะสมของเกลือที่ไหลลงมารวมกันนั่นเองครับ เราไปดูทะเลที่มีความเค็มมากที่สุดในโลกใบนี้กันดีกว่าครับ นั่นก็คือทะเลเดดซีครับ ทะเลเดดซีเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่มีปริมาณความเข้มข้นของเกลือสูงที่สุดในโลกครับ ทะเลเดดซีมีความเข้มข้นมากกว่าทะเลปกติถึงสี่เท่ากันเลยทีเดียว และเป็นทะเลที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย ยกเว้นแบคทีเรียและเห็ดราบางชนิดครับ เมื่อความเข้มข้นของเกลือในทะเลสูง นี่จึงเป็นสาเหตุหลักที่เวลาเราไปเที่ยวทะเลเดดซี แล้วทำไมร่างกายเราถึงลอยเหนือผิวน้ำนั่นเองครับ